สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu D-Max All New นะฮะ 2020 ตัวไฟท้ายตัวท็อปนะฮะ ไฟท้ายตัวท็อปเป็น LED แบบนี้นะฮะ ตกดวงหนึ่งประมาณ 5,500 นะครับ เบิกใหม่ของแท้นะครับ ซึ่งหายกันบ่อยมากเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งตัวล็อกนะครับ บางคนเรียกล็อกกลอนฝาท้าย บางคนเรียกล็อกฝาท้ายนะครับ บางคนเรียกตัวกันขโมยไฟท้ายนะครับใน All New D-Max ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน2นะครับ ซึ่งเวลาล็อกแล้วตัวนี้จะฟรีได้นะฮะ นี่ฮะ ฟรีแบบนี้แต่รถยังเปิดไม่ได้นะครับ ฝาท้ายยังเปิดไม่ได้ในขณะที่รถล็อกอยู่นะครับ นี่ฮะเวอร์ชัน2 ฟรีล็อกแบบนี้เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ตัวมือเปิดนี้หักนะครับ ถ้าเวอร์ชัน1พอเวลาเราล็อกแล้วตรงนี้จะแข็งนะฮะไม่สามารถง้างแล้วฟรีแบบนี้ได้นะฮะเลยมีปัญหาเวลาเราง้างแรงทำให้มือเปิดหักนะครับ โอเคนะเดี๋ยวให้ช่างล็อกผ่านรีโมทฮะ อันนี้ล็อกผ่านรีโมทที่คลายล็อกนะฮะเปิดเลยฮะนี่ฮะเปิดได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะไฟท้ายมันหายง่ายมากเนื่องจากว่ามันขันน็อตเพียง2ตัวตัวนี้นะฮะใช้ไขควงตัวเดียวเองนะครับปิดเลยครับล็อกครับนี่ครับช่างล็อกฮะฟรีนะเห็นไหมฮะฟรีแต่ฝาท้ายไม่เปิดนะฮะใครสนใจติดตั้งล็อกนะครับตัวฝาท้ายนะครับล็อกกลอนฝาท้ายใน All New D-Max แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์หรือใน YouTube Studio ฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ